อาจารย์คะถ้าให้วิเคราะห์นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ จะลุกลามบานปลายหรือมีแนวโน้มส่อเค้ารุนแรงในระดับไหนอย่างไรคะถ้าอาจารย์มองค่ะ
ครับครับถ้าเราจะแบ่งง่ายๆว่าสถานการณ์จะมีประมาณสิบระดับนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าขณะนี้กำลังเข้าสู่ระดับที่เจ็ดนะครับที่เจ็ด นะครับโดย หก เจ็ดระดับแรกนี่ก็เป็นคำพูดของทางนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลเองนะครับว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาหลังจากที่ กลุ่มกองกำลังฮามาสได้บุกเข้าไปลอบสังหารชาวอิสราเอลพันกว่าคนแล้วก็จับเป็นตัวประกันสองร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับหลังจากนั้นก็มีการโจมตี กลุ่มฮามาสที่ที่ฉนวนกาซาอย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้อันนั้นเป็นระดับแรกนะครับ
ค่ะ
คนก็ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะมีสถานการณ์ที่รุนแรงทำให้ประชาชนพลเรือนเสียชีวิตหลายหมื่นคนที่ฉนวนกาซา นะครับตอนนี้ก็ก็ก็ถือว่าตรงนั้นก็ถือว่าบานปลายไปแล้วนะครับแล้วก็ ในในวันถัดไปอิสราเอลก็เปิดฉากโจมตีกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่เลบานอนทางตอนใต้นะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนถึงทุกวันนี้ก็อันนี้ก็เป็นสถานการณ์บานปลายระดับที่สองนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ที่เขตเวสต์แบงค์นะครับปะทะกับกลุ่มปาเลสไตน์นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังปะทะกันอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราทราบดีคุณจุฬารัตน์คุณจักรเพชรคงรายงานอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือที่เยเมนที่ทะเลแดงของกลุ่มฮูตี
ค่ะ
ซึ่งในกรณีนี้สัปดาห์ที่แล้วสหรัฐกับอังกฤษก็ร่วมกันโจมตีทิ้งระเบิดฐานที่มั่นของฮูตีนะครับที่ในเยเมนแล้วก็ที่ทะเลแดงนะครับนั่นก็จะเป็น ระดับที่สี่นะครับระดับที่ห้าที่หกเนี่ย คนไม่ค่อยพูดกันมากนะครับแต่ก็เกิด การสู้รบกับกลุ่มหัวรุนแรงชีอะห์ที่อิรักแล้วก็ที่ซีเรีย
ค่ะ
ซึ่งซีเรียเองเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ ครบรอบสงครามนะยมคิปปุกวอนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับห้าสิบกว่าปีห้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนก็คงไม่ไม่ยังไม่ค่อยได้เห็นข่าวเรื่องซีเรียแต่ก็มีการสู้รบกันเข้มข้น
อืม
ขณะนี้หก หกขั้นเนี่ยบานปลายพอสมควรหรือว่าลุกลามไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่ขั้นที่เจ็ดตั้งแต่ต้นปีก็คือการเผชิญหน้ากับอิหร่านโดยตรงนะครับตั้งแต่ต้นปีที่อิสราเอลลอบสังหาร นะครับ คนที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการโจมตีอิสราเอลรวมทั้งชาวอิหร่านนะครับที่สถานกงสุลที่กรุงดามัสกัสนะครับแล้วก็ทำให้อิหร่านโจมตี อิสราเอลจากดินแดนของอิหร่านแล้วก็มีการโจมตีโต้กันไปกันมาสองรอบนะเมื่อสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาและขณะนี้ก็อยู่ในขั้นที่ อิสราเอลจะตัดสินใจแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับคณะครม.สงครามคณะรัฐมนตรีสงครามยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะโจมตีที่ที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่านตรงไหนนะครับเป็นห้องทดลองนิวเคลียร์นะครับไม่ไม่ใช่มีระเบิดแล้วก็บ่อน้ำมันตรงไหนนะครับแล้วก็เรื่องการลอบสังหารผู้นำอิหร่านก็ตอนนี้ก็ตัดไปแต่ว่าผู้นำอิหร่านก็ได้หลบเข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ครับ
ถ้าบานปลายถึงขั้นที่เจ็ดนะฮะคุณจักรเพชรครับคุณจุฬารัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และมีการเผชิญหน้ากันโดยตรงก็จะกลายเป็นสงครามใหญ่ในระดับภูมิภาคซึ่งหลายฝ่ายขณะนี้กำลังกำลังพยายามที่จะ
อืม
ผลักดันไม่ให้เกิดนะครับทางการทูตขณะนี้แม้แต่อิหร่านเองเมื่อสักครู่ก็มีข่าวอย่างจากสำนักข่าวใหญ่แห่งหนึ่งของตะวันตกบอกว่ากำลังเจรจากับหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะ ยู เอ อี ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นกาตาร์นะครับ ซึ่งก็ปฏิเสธที่จะไม่ร่วมนะครับทำสงครามกับอิหร่านนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจะหยุดไว้ในชั้นนี้ได้หรือไม่หรือว่าทางอิสราเอลก็พูดชัดเจนนะครับว่าจะโจมตีอิหร่านแน่แล้วก็จะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่นะครับที่จะตัดกำลัง ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าอิหร่านตอนนี้ก็กำลังค่อนข้างเป็นกังวลเพราะว่า พันธมิตรอย่างเช่นฮามาสฮิซบอลลาห์โดยเฉพาะฮิซบอลลาห์ก็โดนสังหารต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าหยุดไม่ได้
ครับ
ในช่วงนี้นะครับ ก็หลายชาติก็เป็นกังวลเฉพาะตรงที่ว่า อิสราเอลไม่ได้ ฟังสหรัฐมากอย่างที่หลายคนคิดอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ปฏิบัติการระเบิดเพจเจอร์ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการ ลอบสังหารผู้นำของฮิซบอลลาห์ก็ไม่ได้ ชัดเจนว่าฟังสหรัฐหรือว่าร่วมมือกับสหรัฐนะครับอันนี้คนคนก็เป็นห่วงฉะนั้นถ้ามาขั้นที่แปดก็จะบานปลายว่าชาติอาหรับอื่นจะเข้าไปทำสงครามด้วยเหมือนกับห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาหรือไม่นะครับและและถ้าทำชาติมหาอำนาจซึ่งอยู่เบื้องหลังในครั้งนั้นนะครับอย่างเช่นรัสเซียอยู่เบื้องหลังซีเรียอียิปต์นะครับแล้วก็สหรัฐอยู่เบื้องหลัง อิสราเอลในสงครามเมื่อห้าสิบเอ็ดปีก่อนคราวนี้อาจจะมีจีนและอื่นๆด้วยนะครับมันจะบานปลายใหญ่โตเป็นขั้นที่เก้าเผชิญหน้าของมหาอำนาจหรือไม่และในสุดถ้าเป็นการเผชิญหน้ามหาอำนาจด้วยกันนะครับ ขั้นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสงครามของระบบใหญ่สุดนะครับซึ่ง สองครั้งที่เกิดขึ้นในสงครามโลกก็เป็นแบบนี้ครับเกิดขึ้นจากชาติเล็กๆคุมไม่ได้แล้วก็โต้ตอบกันไปกันมาจนบานปลายและในสุดมหาอำนาจก็ต้องเข้าสู่สมรภูมิใหญ่แต่ขณะนี้ก็ยังยังเชื่อว่ายังมีความพยายามที่จะหยุดได้อยู่นะครับคุณจักรเพชรครับคุณจุฬารัตน์ครับก็ไม่อยากให้
อืม
ตกใจเกินไปแต่ว่า
ครับ
ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ให้ดีมากเลยครับนับตั้งแต่นี้ไปครับ
ค่ะค่ะ
อืมอาจารย์ครับมีคนหลายคนอยากทราบว่าฮิซบอลลาห์เนี่ยมีอำนาจมากแค่ไหนทำไมเขาถึงเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังประเทศอย่างเลบานอนสรุปเลบานอนใครเป็นผู้ปกครองประเทศกันแน่ครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นพรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนนิยมมากในเลบานอนนะครับของกลุ่มฮิซบอลลาห์ซึ่งเข้าไปจัดตั้งนะครับ กิจกรรมทางการเมืองอย่างเปิดเผยนะครับได้รับการเลือกตั้งนะครับตามระบบแล้วก็มีผู้แทนหลายสิบคนอยู่ในรัฐสภาของเลบานอนนะครับทำให้ เกิดความซับซ้อนแล้วก็มีกองกำลังของตนเองนี่อีกเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แตกต่างจากพรรคการเมืองปกตินะครับก็คือมีฝ่ายกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ทางตอนใต้เพื่อช่วยยันช่วยปกป้องชาวเลบานอนนะครับซึ่งโดนอิสราเอลยึดครองมาสองครั้งนะครับแล้วก็มีการทำสงครามยึดครองเลบานอนโดยอิสราเอลเกือบถึงยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เมื่อกลุ่มฮิซบอลเลาะห์จัดตั้งได้ก็ผลักดันอิสราเอลออกจากเลบานอนสำเร็จนะครับทำให้อิสราเอลต้องถอยร่นลงมาและขณะนี้อิสราเอลก็โจมตีกลับเข้าไปทางตอนใต้ของเลบานอนแล้วก็กำลังทยอยเอาชาวยิวผู้อพยพตั้งรกรากใหม่อีกประมาณ
ค่ะ
ห้าหกหมื่น คนกลับเข้าไปตั้ง นะครับรกรากในบริเวณตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ ในพื้นที่นะครับในเรื่องการตั้งรกรากนะครับก็อธิบายด้วยว่าทำไมชาวเลบานอนฮะคุณจักรเพชรครับส่วนใหญ่ก็ยังนิยมชมชอบกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แล้วก็ยังสนับสนุนอยู่แต่ก็เริ่มหวั่นไหวมากขึ้นนะครับว่าเมืองเบรุต
ครับ
นะครับว่าเลบานอนทั้งประเทศจะกลายเป็นซากปรักหักพังเหมือนก่อนหน้านั้นที่มีสงครามกลางเมืองของกลุ่มหัวรุนแรงต่างๆแล้วก็เปิดช่องให้อิสราเอลเข้าไปยึดครองแล้วก็ทำสงครามนะครับจริงๆสหรัฐอเมริกาก็อยู่ที่นั่น เข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการแล้วก็มีค่ายทหารค่ายใหญ่อยู่ในสมัยประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์นะครับซึ่งตอนนี้ปีนี้อายุร้อยปีแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อ
อืม ค่ะ
ครับ
ทศวรรษที่หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยสหรัฐก็มีกำลังทหารอยู่ที่นั่นแล้วก็โดนโจมตีจากกลุ่มหัวรุนแรงถูกวางระเบิดในกรณี หนึ่งที่เสียชีวิตไปทั้ง เกือบทั้งหมดสองสามร้อยคนนะครับทำให้ในที่สุดสหรัฐก็ต้องถอนกำลังออกจากเลบานอนตรงนี้คนเยอรมันก็กลัวนะครับว่ามันจะกลับไปสู่สถานการณ์ตรงนั้นอีกนะครับก็เลยมีความระส่ำระสายในเรื่องแรงสนับสนุนอยู่พอสมควรครับแต่ว่าในภาพรวมทั้งหมด อาหรับก็ยังค่อนข้างที่จะมีเอกภาพในการต่อต้านอิสราเอลนะครับแล้วก็ทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าจะเกิดสงครามระดับภูมิภาคครับ
อืมอืมค่ะอาจารย์อาจารย์มองยังไงคะตอนนี้เนี่ยเรื่องของสถานการณ์สู้รบในตะวันออกกลางค่ะมองว่าจะจะยืดเยื้อเหมือนวิกฤตเรื่องของรัสเซียยูเครนหรือเปล่าคะโดยเฉพาะการที่มีอิหร่านเข้ามาร่วมโจมตีอิสราเอลด้วยด้วยเช่นนี้ค่ะ
ครับคุณจุฬารัตน์ครับ รอบหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมปีที่แล้วประเด็นแรกก็ต้องยอมรับว่ามันบานปลายแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าไม่บานปลายนั้นอาจจะอาจจะคลาดเคลื่อนไปมากพอสมควรนอกจากเรื่องชีวิตของพลเรือนผู้หญิงเด็กที่เสียชีวิตมากและขณะนี้เป็นเวลาหลายสิบวันแล้วนะครับก็ พื้นที่สู้รบหลายพื้นที่โดนปิดล้อมแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมก็จะวิกฤตมากขึ้นนะครับบานปลายมากขึ้นในในในแง่นี้นะครับ นั่นคือข้อแรกข้อที่สองดูความยืดเยื้อเนี่ยนะครับ กับกลุ่มฮามาสแม้แต่กับกลุ่มฮามาสหนึ่งปีที่ผ่านมาอิสราเอลก็ไม่สามารถที่จะ กำชัยชนะเหนือกลุ่มฮามาส ตัวประกันอีกหลายสิบคนก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับของไทยเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับจากสองร้อยห้าสิบเอ็ดคนที่โดนจับนะครับเกือบ ร้อยคนเก้าสิบเจ็ดคนที่มีรายชื่อเนี่ยเขาจะว่ายังมีชีวิตอยู่ถึงหกสิบกว่าคน
ค่ะ
นะครับรวมทั้งคนไทย นะครับที่เสียชีวิตไปแล้วสองคนตัวประกัน แล้วก็ยังมีรายชื่อว่าอยู่อีกหกคนก็ยังไม่สามารถเอาชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม้แต่กระทั่งกลุ่มฮามาสถ้าคิดถึงกลุ่มฮิซบอลลาห์ที่มี โครงสร้างที่ซับซ้อนกว่ามีความเข้มแข็งกว่ามีพรรคการเมืองหนุนหลังมีรัฐบาลเลบานอนเป็นพันธมิตรมีชาติอาหรับอื่นๆอย่างเช่นอิหร่านที่สำคัญมากนะครับเป็นพันธมิตรรวมทั้งเยเมนนะครับคุณจุลรัตน์ครับ
ค่ะ
กองกำลังนานาชาติเข้าไปปฏิบัติการเข้าไปลาดตระเวนนะครับอินเดียก็มีกองกำลังนะครับจีนก็มีสหรัฐกับพันธมิตรก็มีก็ยังไม่สามารถกำจัดกลุ่มฮูตีได้เพราะฉะนั้นประเด็นที่สองที่ต้องยอมรับก็คือว่า
ครับ
ถ้าไม่เป็นสงครามโลกก็อาจจะเป็นสงครามลากยาวนะครับ
อืม
แล้วก็ดูแนวโน้มจะยาวพอสมควรใน เรื่องที่จะต่อสู้กันในพื้นที่นะครับเป็น เป็นกลุ่มนะครับเป็นพื้นที่ไปรวมทั้งที่อิรักกับที่ซีเรียนะครับประเด็นที่สองว่าซับซ้อนยืดเยื้อนะครับแล้วก็มีผลกระทบ
ครับ
ต่อเรื่องของการเดินเรืออิหร่านขณะนี้ระดมกองเรือของอิหร่านซึ่ง ถือว่าขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะครับใหญ่กว่าชาติอาหรับอื่นๆเพื่อที่จะคุ้มครองเส้นทางเดินเรือและพร้อมที่จะปิดเส้นทางเดินเรือส่ง
ค่ะ
ครับถ้าเขาโจมตีจะถูกโจมตีจากอิสราเอลตรงนั้นนะครับสัปดาห์ที่แล้วทำให้คนคาดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงหนึ่งในสามของช่องแคบเฮอร์มุสนะครับ ถ้าโดนปิดนะครับโดยอิหร่านหรือว่าสามารถวางทุ่นระเบิดแล้วที่ใช้เวลาหลายวันกว่าจะเปิดได้เนี่ยนะครับก็ราคาน้ำมันก็คงจะพุ่งทะลุนะครับ สูงสุดในรอบหลายอีกหลายปีนะครับอันนั้นก็จะเป็นผลพวงในเรื่องเศรษฐกิจนะครับแต่แต่ว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นหลายชาตินะครับเริ่มออกมากดดันอิสราเอลมากขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางสหรัฐเองก็ไม่ประสบความสำเร็จ มากอย่างที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะในฤดูการเลือกตั้ง ทั้งสองพรรคการเมืองของสหรัฐก็ไม่อยากจะออกมาถูกมองว่าเป็นผู้อ่อนแอในการต่อสู้กับชาติอาหรับที่เป็นศัตรูของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครยอมถอยนะครับแล้วก็เลยทำให้อิสราเอลสุดท้ายแล้วทำให้อิสราเอลเดินหน้าเห็นช่องทาง ซึ่งอิสราเอลได้เตรียมตัวโจมตีอิหร่านมานับสิบปีนะครับแล้วก็มองว่าสุดท้ายจริงๆภัยคุกคามต่ออิสราเอลก็คือ ขีดความสามารถในการติดอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านคล้ายๆกับเกาหลีเหนือนะครับถ้าทำได้จริงภายในเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ตามที่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูได้พูดไว้ในสหประชาชาติเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อน นะครับอิสราเอลก็จะอยู่ในฐานะที่ลำบากที่สุดนะครับเพราะว่าประกาศกันไว้แล้วโดยชาติอาหรับแล้วก็อิหร่านว่าจะพยายามลบอิสราเอลจากแผนที่นะครับก็เลยทำให้อิสราเอลจ้องที่จะโจมตี
อืม
ห้องปฏิบัติการทางนิวเคลียร์เพื่อชะลอนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สามารถหยุดยั้ง ระหว่างบ่อน้ำมันกับห้องปฏิบัติการ ทางนิวเคลียร์เนี่ยนะครับฝ่ายสุดโต่งของอิสราเอลมองว่า ห้องปฏิบัติการสำคัญกว่าแล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายในช่วงนี้นะครับที่พอเหมาะพอควร จากเหตุการณ์ วันที่เจ็ดตุลาเมื่อปีที่แล้วพอเหมาะพอควรว่า
ครับ
สถานการณ์แปรปรวนแล้วก็พันธมิตรของอิหร่านโดนโจมตีแต่ทางฝั่งตะวันตกเห็นว่าเกินเลยไปแล้วนะครับไม่พอเหมาะพอควรแล้วก็ควรจะหยุดแค่นี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับอาจารย์บอกว่าตอนนี้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยสูญเสียไปมากน้อยขนาดไหนแต่เขายังมีขีดความสามารถที่จะโจมตีกองทัพอิสราเอลได้ตลอดเวลาเห็นว่าตอนนี้เห็นมีการปรับทัพแล้วครับอาจารย์มองอย่างไรครับสำหรับการสู้ของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ครับ
ครับครับก็ก็ตามคาดเลยครับคุณจักรเพชรครับความยืดหยุ่นมีมากกว่า
ครับ
หลายกลุ่มอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มีผู้แทนมีผู้นำนะครับหลายระดับหลายชั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดนลอบสังหารและเสียชีวิตไปนะครับสองสามกลุ่มใหญ่ๆยี่สิบสามสิบคนที่เป็นชั้นต้นๆนะครับแล้วก็ตัวแทนของผู้นำ ก็มีข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าหายไปแล้วก็อาจจะโดนลอบ สังหารแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในชุดผู้แทนระดับที่สามหรือกลุ่มที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องใช้เวลาตั้งหลักนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะปฏิบัติการทางการทหารได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี ความเข้มแข็งเหลืออยู่หลายอย่างอย่างเช่นเรื่องขีปนาวุธนะครับแล้วก็เรื่องเครือข่ายในหลายประเทศ เขาเคลื่อนไหวหลายประเทศรวมทั้งในเอเชียแล้วก็มีข่าวว่ามาเคลื่อนไหวโดนจับได้ในประเทศไทยก็เคยมีนะครับใน
อืม
รอบหลายปีที่ผ่านมาที่เกิดระเบิดขึ้นที่สุขุมวิทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับว่าว่าฮิซบอลเลาะห์จะจะไม่เหมือนกับฮามาสนะครับแต่อย่างไรก็ดีต้องใช้เวลาตั้งหลักนะครับรวมทั้งอิหร่านเองด้วยขณะนี้ก็เชื่อว่าอิหร่านไม่ต้องการเห็นสงครามใหญ่ไปมากกว่านี้นะครับและส่งสัญญาณเจรจานะครับและเป็นครั้งแรกนะครับที่กลุ่ม
อืม ครับ อืม อืม
ฮิซบอลเลาะห์และฮามาสเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก็ส่งสัญญาณว่ายินดีที่จะสนับสนุนนะครับข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่เลบานอนเสนอกับอิสราเอลนะครับไปยังสหรัฐนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้องดูนะครับพัฒนาการจริงๆในช่วง
ค่ะ
อีกวันสองวันข้างหน้านี้ครับ
ค่ะค่ะถ้าให้อาจารย์วิเคราะห์ดูดูว่าการที่เขาจัดทัพเพื่อที่จะรับมือสู้อิสราเอลเนี่ยค่ะเขาจะออกมาจัดทัพในในในรูปแบบไหนยังไงเหรอคะอาจารย์
ครับคุณจุลรัตน์ครับค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการจัดทัพของ ฮิซบอลเลาะห์แล้วก็กลุ่มพันธมิตรของอิหร่านเป็นในเชิงตั้งรับนะครับแล้วก็ใช้ความชำนาญในเรื่องสมรภูมิเครือข่ายอุโมงค์ซึ่งยาว
ค่ะ อืม
มากนะครับแล้วก็ลึกนะครับแล้วก็มีความได้เปรียบในการ ทำสงครามกองโจรในเมืองนะครับแต่ว่าไม่มีความสามารถในการรุกเข้าไป ยังอิสราเอล ทางภาคพื้นดินนะครับแต่ว่ามีขีดความสามารถในการที่จะก่อกวนนะครับ ใน การในทางอากาศในการยิงขีปนาวุธเพราะฉะนั้นยุทธ
อืม
วิธีเขาก็คงจะรอให้อิสราเอลก้าวเข้ามาในพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีนะครับให้ติดกับดัก นะครับที่วางไว้ในเลบานอนนะครับในพื้นที่อื่นๆนะครับที่อิสราเอลเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ได้เห็นความ ชะงักงันของอิสราเอลเหมือนกันนะครับที่ไม่
ค่ะ
บุกเข้าไปในยังภาคพื้นดินด้วยกองกำลังขนาดใหญ่ หน่วยพิเศษที่เข้าไปในทางตอนใต้ของเลบานอนนี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับและเป็นพื้นที่เฉพาะที่เพื่อ สร้างแนว กันชนใหม่แล้วก็เปิดทางให้ชาวยิวกลับไปอพยพตั้งรกรากบริเวณชายแดนแต่ว่าไม่ได้เข้าไปลึกแล้วก็วางกำลังไว้เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเกรงว่าจะโดน โจมตีกลับด้วยสงครามกองโจรและติดกับดักนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งรับ ก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับคุณจุฬารัตน์ครับแต่ว่า
ค่ะ
ไม่สามารถป้องกันการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลแล้วก็การลอบสังหารการทิ้งระเบิดนะครับในที่ตั้งสำคัญสำคัญได้ครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับ อาจารย์ครับอย่างเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนไทยเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บแล้วรัฐบาลไทยควรจะวางตัวหรือแสดงจุดยืนอย่างไรไหมครับต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
ครับคุณจักรเพชรครับจริงๆเราก็ต้องถือว่าถูกดึงเข้าไปสู่ความขัดแย้งแล้วเพราะว่าเป็นผู้เสียหายนะครับและไม่ควรจะมาจับคนไทยไปเป็นตัวประกันแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
จริงๆก็ไม่ควรที่จะไปอนุญาตให้คนไทยอยู่ในพื้นที่ไม่ปลอดภัยและไม่ได้ไม่ได้อพยพทันเวลาแต่ก็
ใช่
อย่างที่เราทราบนะครับแม้แต่ชาวยิวเองก็มาไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามวางมาตรการใหม่ให้คนไทยปลอดภัยขึ้นโดยการเจรจากับเจ้าของพื้นที่ในกรณีนี้ก็คืออิสราเอลนะครับแต่ขณะเดียวกันใน
ครับ
อนาคตเราอาจจะต้องปรับสมดุลใหม่กับทางชาวปาเลสไตน์อาจจะต้องคิดถึงเรื่องของบทบาทใหม่ๆของประเทศไทยที่จะเข้าไปฟื้นฟู
ค่ะ
พื้นที่สู้รบอย่างเช่นฉนวนกาซานะครับหรือว่าที่ราบสูงโกลานเขตเวสต์แบงค์นะครับโดยเฉพาะ ทำให้เราอาจจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับปาเลสไตน์นะครับกับกลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มอื่นๆที่ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนผู้นำรุ่นใหม่แล้วก็เข้ามาสู่ระบบอย่างจริงจังไม่เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ทางตะวันตกหลายประเทศขึ้นบัญชีไว้นะครับตรงนั้นเราก็สามารถทำได้สุดท้ายก็ต้องดูแลบ้านเราเองนะครับคุณจักรเพชรครับคุณจุลรัตน์
อืม
ครับ
ครับหลาย
ค่ะ
หลายประเทศมีคนนับแสนคนเข้ามาในเมืองไทยทุกปีนะครับ แล้วก็คนเหล่านี้โดนจับโดน มีการกระทำผิดกฎหมายเมืองไทยก็มีนะครับเราเคยส่งตัวแลกเปลี่ยน นักโทษกันมาแล้วแต่ขณะเดียวกันก็เป็น เครือข่ายที่ดีนะครับที่เราสามารถที่จะ ช่วยเหลือคนไทยกลับเข้ามาได้นะครับตรงนี้เราก็จะต้องยกระดับแล้วก็ทำให้เข้มแข็งขึ้นนะครับในสุดท้ายก็คงจะต้องคิดถึงแผนในการถ่ายโอนคนไทยบางส่วน นะครับกระทรวงแรงงานก็
อืม
มีแผนอยู่แล้วนะครับที่จะ
ค่ะ
ไปยังประเทศอื่นๆที่เขาเปิดรับคนไทยมากขึ้นนะครับมีตัวเลขตั้งเป้าไว้ สองแสน คน ที่เราจะอยากให้คนไทยได้งานในต่างประเทศก็ไปที่ประเทศอื่นๆที่เป็นทางเลือกใหม่ๆก็ได้นะครับมีชาติอาหรับหลายชาติรวมทั้งซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
ที่เราเปิดความสัมพันธ์ใหม่นะครับถ้าแรงงานหมดนะครับ เวลาที่จะต้องทำงานในอิสราเอลก็สามารถที่จะโยกย้ายได้นะครับแล้วก็มีการเจรจาเบื้องต้นไปแล้วทั้งหมดเหล่านี้ ก็คงจะต้องออกจาก แนวทางเดิมๆที่เราทำครับคุณจักรเพชรครับคุณจุลรัตน์ครับแล้วก็
ครับ
อืม
หาทางให้คนไทยปลอดภัยปรับสมดุลใหม่แล้วก็ไม่วาง ตัวเองอยู่ในพื้นที่แบบนั้นอีกแล้วในอนาคตซึ่งถ้าเรามองว่าความขัดแย้งมันยัง
ยืดเยื้อ
ซับซ้อนแล้วก็
อืม
ไปข้างหน้าอีกนานเนื่องจากว่ามหาอำนาจที่หนุนหลังก็ขัดแย้งกัน
อืมค่ะ
ไปอีกพักใหญ่ๆนะครับเราก็คงจะต้องปรับตัวใหม่ครับ
ค่ะ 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 อาจารย์คำถามสุดท้ายนะคะ อ่า อย่างการเลือกตั้งสหรัฐเราต้องจับตามองด้วยไหมคะ ว่าจะนำไปสู่ในเรื่องของการจุดเปลี่ยนการสู้รบในตะวันออกกลางยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ไม่ทราบคุณจุฬารัตน์คุณจักรเพชรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ได้ดูการสัมภาษณ์ของรายการใหญ่รายการหนึ่งครับ sixty Minutes กับ ผู้สมัครแข่งขันกามาลาแฮร์ริสนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เชื่อกันว่าคะแนนยังนำอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าจริงๆก็คงต้องไปวัดกันที่รัฐ สองสาม รัฐหรือว่า หกเจ็ด รัฐที่จะตัดสินในช่วงสุดท้าย
ค่ะ
คำถามสำคัญคือว่า ทางฝั่งพรรคเดโมแครตซึ่งได้ชื่อว่าสนับสนุน การสู้รบมาโดยตลอดโดยประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยนะครับจะสนับสนุนต่อไปหรือไม่
อืม
ถ้าแฮร์ริสได้กลับเข้ามานะครับ
ค่ะ
คำตอบก็หลายคนก็คงแปลกใจนะครับก็ก็ชัดเจนนะครับว่าจะสนับสนุนนะครับถึงแม้ว่าจะฟังยากนะครับแล้วก็มองว่า มีนโยบายที่ซับซ้อนแต่ว่าในภาพรวมก็คงไม่ต่างกันทั้งสองพรรคนะครับแล้วก็ การสนับสนุนอิสราเอลก็เป็นกุญแจสำคัญนะครับทำให้อิสราเอลสามารถ ดำเนินการ ที่เราเห็นแบบนี้ได้ตรงนั้น
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ก็คงจะไม่จบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น สองพรรคก็คงไม่แตกต่างกันมากครับเพียงแต่ว่า ในเรื่องยูเครนและรัสเซียทางพรรครีพับลิกันอาจจะมีข้อเสนอที่หลายฝ่ายสนใจว่าจะยุติสงครามโดยการงดการสนับสนุนยูเครน นะครับแล้วก็ผลักดันให้ยูเครนไปเจรจากับรัสเซียมากกว่า
ค่ะ
ชัดเจนกว่าทางฝ่ายเดโมแครตครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ปณิธานมากเลยนะคะ ที่มาวิเคราะห์เรื่องของแนวโน้มแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ปณิธานค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง แล้วก็การต่างประเทศค่ะ